ดวงของคุณจะปังขนาดไหนต้องเสริมด้วยอะไรถึงจะเฮงขั้นสุดใน EP นี้จะมีราศีที่ดวงพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี และราศีที่มีโอกาสรับทรัพย์ในปีนี้ครับ
มาดูกันว่ามีราศีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ EP 2 แล้วค่ะทุกคนเรา 2 คนนะคะ ก็ยังอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะคะ ที่ที่เราจะมากินมาช็อปมาเที่ยว และมาขอพรได้ด้วยอ่ะต่อไปจะเป็นราศีอะไร
มาดูจากซองอ่างเปา
อุ้ย
อันนี้ดีกว่าร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย
ราศีตุลครับ
ราศีตุลเป็นยัง่ไงคะพี่หมอ
นี คือตุลเนี่ยมันชีวิตมันขึ้นขึ้นลงลงมาหลายปี ดีก็ไม่สุดแย่ก็ไม่ได้แย่มาก
ค่ะ
แต่ว่าในปี 2518 เนี่ย เป็นจุดเปลี่ยนที่เขาเรียกว่าเป็นขาขึ้นของราศีตุล
อุ้ย
ไม่ใช่ขาขึ้นไม่ใช่ว่านอนเท้าชี้ฟ้า
คนละขึ้นนะคะทุกคน
คนละขึ้นแบบนั้นนะคือใครที่ทำงานประจำดูนะ
ค่ะ
คุณได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น
ค่ะ
จากเดิมอยู่ชั้น 8 ขึ้นไปชั้น 9 เลย
ก็คือแค่เลื่อนคนละชั้น ก็คือได้เลื่อนขั้นนั่นเอง
ชีวิตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นในวงการที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะอยู่วงการอะไรเนี่ยเราก็จะแบบมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแน่นอนครับเรามีสังคมมีสภาพแวดล้อมต้องพบปะเจอผู้คนเยอะๆเนี่ยการดูแลบุคลิกภาพตัวเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสิ่งที่ทำให้เราดูดีและง่ายที่สุดเนี่ย
ค่ะ อุ๊ยเหมือนที่พี่หมอช้างใส่ คือเขาเรียกว่าอะไรทำให้เราเห็นอะไรชัดขึ้นด้วย
ถูกไหมคือถ้าผมถอดแว่นปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นซีรีส์วายเลย เป็น
เป็นโอป้า
Y2K
<laughs> ไม่เราไปทางโอป้าได้เราไปโอป้าได้
คุณ 90 ใช่ไหม แต่พอใส่แว่นปุ๊บเนี่ย เอาเป็นอาจารย์ขึ้นมาดังนั้นจะเห็นว่าแว่นตาเนี่ยมันเปลี่ยน
character ได้เล็ก
บุคลิกของคนได้
เข้าใจค่ะ
ดังนั้นเนี่ย item เสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือแว่นกันแดดนั่นเองครับ
อุ๊ยโอเคซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้นะคะเดินอีกนิดเดียวทุกคนเราจะอยู่ที่หน้าหอแว่นหรือว่า Better Vision นะคะเรามาดูดีกว่าค่ะว่ามีแว่นแบบไหนที่เสริมลักษณะของราศีตุลบ้าง พี่หมอแว่นแบบไหนดีคะสำหรับราศีตุลหรือมี list ลักษณะการเลือกแว่นยังไงบ้างคะ
อันแน่นอนแว่นมันก็มี2ประเภทนะพวกที่เป็นแว่นกันแดด
ค่ะ
กับแว่นสายตา
สายตาอือหือ
ข้อดีของการใส่แว่นตาเนี่ยมันมี2วัตถุประสงค์ด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่งก็คือเป็นการแก้โง่เฮงที่มีปัญหาของเราซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้แก้ปัญหานี้ด้วยวิธีการในเรื่องของทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
แว่นตาที่เป็นแบบกรอบพลาสติก อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
อย่างนี้ก็ช่วยเพราะว่าบังเลย
พวกนี้มันก็จะบัง
ไปเลย
จุดที่เป็นร่อง11หรือว่า
ปึ๊บ
ขีดตรงนี้ได้
อ๋อเพราะตรงนี้มันเหมือนเป็นโง่เฮงที่ไม่ค่อยดีอย่างนี้เหรอคะ
ใช่หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบพื้นที่ตรงคิ้วไม่ค่อยสวยเนี่ย
เนี่ยค่ะ
ความหนาของตัว กรอบแว่นเนี่ยก็ช่วยได้เพราะว่า
ก็อ๋อ
มันก็จะบัง
ตรงนั้นไป
คือเวลาตรงไหนที่มันมีปัญหาเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไป ไม่ควรจะไปโชว์มันเยอะ
เข้าใจค่ะ
แต่ทางกลับกันถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ รูปตาสวยรูปคิ้วคุณสวยอยู่แล้วเนี่ย
ก็โชว์ไป
พวกแว่นที่เป็นแบบสไตล์กรอบเจาะแบบเนี้ย
ใส่โชว์ไปเลย
ใส่แล้วมันก็จะดูไม่เหมือนไม่รู้ว่า ไม่เหมือนว่าใส่อ่ะก็คืออย่าให้อะไรมาบดบังโหงวเฮ้งของเรา
อาจจะถือว่าจริงๆเราเป็นวิธีการแก้ไขโดยที่เรารู้สึกว่าไม่เสียเงินมากเกินไปพูดกันตรงๆ
คือมันเลือกให้เหมาะคือง่ายๆอะไรดีก็ต้องโชว์เรามีของดีอยู่เราก็ต้องโชว์ถ้าคิ้วคุณสวยจมูกคุณสวย
ค่ะ เนี่ยก็โชว์
คุณก็โชว์ไปก็มาเลือกหา item เพื่อเสริมความปังรับตรุษจีนรับปีใหม่นี้กันครับ
เอาเป็นว่าชาวราศีตุลทุกคนนะคะถ้าใครยังไม่มีแว่นที่แบบประจำตัวสามารถมาเลือกกันได้ที่ Better Vision หอแว่นได้เลย ได้เวลาของราศีถัดไปค่ะซองไหนดีคะพี่หมอ
อันนี้บ้างดีกว่านี่
ฝั่งนี้บ้าง
สีน้ำเงิน
เขียนว่าอะไรคะพี่หมอคะ
นี่ โชคดีโชคด
โชคดีมาดูซิว่าราศีนี้จะโชคดีหรือไม่
ี ขอให้ราศีถัดไปเป็นราศีที่โชคดีด้วยราศีเมษครับ
พี่หมอราศีหนู
เอาละ
โชคดีหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปดู item เสริมดวงของราศีเมษก่อนไหม
ได้ค่ะหนูจะซื้อทั้งร้านเลยค่ะถ้าซื้อ
แล้วไปเดี๋ยวไปเฉลยตรงนั้นเลยว่าเป็นอะไรดี
โอเค ไปค่ะกันไปดู item เสริมดวงกันค่ะ
คือของเสริมดวงสำหรับราศีเมษโดยตรงเนี่ยเยอะมาก
อุ๊ยตอนนี้เราอยู่กันที่ NGG Jewelry นะคะ เดี๋ยวให้พี่หมอช่วยเลือกดีกว่าว่าแบบไหนที่จะช่วยราศีเมษของเราไป
เดี๋ยว ไปดูข้างในกันดีกว่า
เข้าไปในร้านกัน ถึงเวลาของราศีก้อยแล้วเพราะว่าเฝ้ารอมาตั้งแต่ตรงนู้น
ราศีเมษเนี่ยเขาเป็นราศีแบบตัวท็อปของ12ราศีนะ
หรอ
เป็นราศีที่ถ้าดวงเนี่ยเรื่องงานเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องการเจรจาติดต่อพูดอะไรไปคนก็เชื่อคนก็ฟัง
เอ้ย
ขายอะไรไปคนก็ซื้อโอ้แล้วก็เป็นราศีที่มีสภาพแวดล้อมมีสังคมมาดีๆเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนเวลาเราไปออกงานสังคมเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปแบบ คอโล่งๆหูโล่งๆเนี่ย
เอาไม่ได้
ไม่ได้ถูกไหม
มันต้องมีหน่อยมันต้องนิดนึง
อัญมณีที่เหมาะกับราศีเมษสุดเนี่ยคือเพชร
ซึ่งวางอยู่ด้านหน้าเราแล้ว
เหมาะกับราศีเมษที่สุดเพราะว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีเบอร์หนึ่งเป็นราศีแห่งความโดดเด่นความรักก็ดีขึ้นด้วยนะ
อุ้ยพี่หมอเฮ้ย
จะได้เจอคนดีๆเข้ามา
จริงเหรอพี่หมอ
อะไรที่มันไม่ดีออกจากชีวิตได้หมดแล้ว
เอ้ย
แล้วในครึ่งปีหลังเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภด้วยคือโชคลาภเนี่ยอย่าไปตีเป็นเรื่องการถูกรางวัลอย่างเดียว
ค่ะ
คืองานที่ไม่คิดว่าจะได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้อะไรที่มาแบบฟลุกๆไม่คาดฝัน
สำหรับราศีเมษปีนี้ถือว่ารู้สึกดีด้วยแล้วใครที่ดูอยู่นะคะเป็นหนึ่งในราศีที่จะปังสำหรับ2568เลยใครยังไม่มี item อะไรก็มาช็อปกันได้เลยค่ะ
ต้องบอกว่าการมาช็อปในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับถ้าหากคุณช็อปครบ
ค่ะ
ทุกๆ 1,000 บาทนะครับในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยนะครับจะมีโอกาสรับ 1 สิทธิ์นะครับในการลุ้นทองคำแท้นะครับหนักรวม 20 บาท แล้วก็แหวนเพชรแท้นะครับมูลค่าของรางวัลเนี่ยรวมกว่า 1.8 ล้านบาทเลยและพิเศษนะครับรับสิทธิ์นะครับลุ้นคูณ
ค่ะ
3สำหรับสมาชิก The One Exclusive นะครับหรือว่าลูกค้าที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตและลูกค้าพันธมิตรที่ร่วมรายการนะครับสามารถรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
7 มกราคมจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับยิ่งช็อปมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าราศีต่อไปจะเป็นราศีอะไรค่ะ มาถึงราศีถัดไปกันดีกว่าค่ะพี่หมอ
สีนี้บ้างสีแดงบ้าง
ได้เลยค่ะ
นะมาดูกัน
มาดูซิว่าราศีอะไร
ราศี มิถุนครับ
มิถุ นเมถุนเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ เอาปีที่ผ่านมาก่อนเนี่ยเจอแรงกดดันเปลี่ยนงานมีความเครียดปัญหาความรักโอ้โหมันเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะแต่ว่า2018เนี่ยเหมือนฟ้าหลังฝน
ค่ะ ได้เวลาที่เขาจะส่องสว่างแล้ว
โอ้โหเป็นแบบปีแห่งความสดใสแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าใครที่อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ยงานใหม่บ้านใหม่รถใหม่แฟนใหม่
อุ๊ย
โอ้โห คนเราเนี่ย เวลามันจะมีอะไรใหม่ๆมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าดวงดีอย่างเดียวแล้วมันจะเข้ามาได้หน้าเนื้อผิวพรรณอะไรมันต้องดูพร้อมหน่อย
ต้องดูแลตัวเอง
ต้องให้มันดูมีออร่าหน่อย
ซึ่งก้อยบอกเลยว่าถ้าเป็นขาช็อปนะคะสำหรับผู้หญิงเซฟรา เครื่องสำอางสกินแคร์ทุกคนจะ love แน่นอน
ผู้ชายก็ยังใช้ได้นะทีนี้
ถูกต้อง เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในเซฟรามีอะไรบ้างไปค่ะ
ใบหน้าคนเราเนี่ยบางริ้วรอยเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นอุปสรรคของโหงวเฮ้งนะตำราโหงวเฮ้งเนี่ยเขาบอก
ถ้าเราปกปิดตรงนั้นได
ใช่คือผมว่าถ้าเราไม่เชื่อเรื่องโหงวเฮ้งเลยอ่ะอย่างน้อยให้มีความมั่นใจ
้ ก็คือ first impression ที่คนมีกับเรากับเรามีกับตัวเองเนาะ
ถูกไหม คือถ้าเราส่องกระจกแล้วแบบโอ้โหเรายังไม่ได้ happy กับหน้าเราเนี่ย
เออจริง
มันจะไปออกจากบ้านยังไงถูกไหมดังนั้นเนี่ยมันมีวิธีหลายอย่างคือจากภายในแล้วก็การปกปิดการแต่งหน้าอะไรทั้งหลายเนี่ยอันนี้สำคัญในปีนี้เป็นปีธาตุไฟ
ถูกต้อง
สีธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นสีออกสีส้มสีแดงสีชมพู
สีก็คือสีโทนร้อน
สีโทนร้อนดังนั้นเนี่ยใครจะดูพวกเขียนตาเขียนปากเขียนอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เฉดที่เป็นโทน
ร้อนๆหน่อย
ร้อนๆส้มแดงชมพูเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมพลังธาตุไฟที่ดีในปีมะเส็งนี้สำหรับใครที่แบบกำลังเลือกเฉดโทนสีในการเมคอัพนะ
เอาเป็นว่าก็มาช็อปที่เซฟรากันได้เยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าราศีต่อไปจะเป็นราศีอะไร แต่ว่าเหลือซองสุดท้ายแล้วที่สำคัญเขียนว่ามั่งคั่ง
โอ้โหเป็นซองที่แบบ
พี่หมอ
มีความหมายที่เป็นมงคลมาก
มาดูกันดีกว่าว่า
มาดูกันว่า
จะมั่งคั่งตามซองหรือไม่
อ้าวดวงตกซะแล้วราศีสิงห์เนี่ยครับ
จะมั่งคั่งตามชื่อหรือตกไปงี้
ข่าวดีก่อน
ข่าวดี
ราศีสิงห์เนี่ยปี67เนี่ยมีเรื่องของดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์เนี่ยเข้าดวง
อือฮึ
โหทำให้ราศีสิงห์เนี่ยเครียดมีปัญหาความรักความสัมพันธ์เรื่องผิดหวังเสียใจอะไร
ค่ะ
เยอะแยะวุ่นวายเต็มไปหมดเลยข่าวดีคือว่าในปี68เนี่ยดาวเสาร์ออกจากดวงแล้ว
ดาวเสาร์ออกแล้วค่ะทุกคน
แต่มีพระราหูเข้ามาแทน ไม่อยากจะบอกว่าอย่าไปกังวล
อ่ะฮะ
ราหูเนี่ยหมายถึงเงาหมายถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีโลกที่จับต้องไม่ได้คือออนไลน์
จริงแล้วถือว่าเป็นโลกที่ค่อนข้างใหญ่มากในปัจจุบัน
ค่อนข้างใหญ่ด้วยแล้วก็ทำเงินทำรายได้ให้เราด้วยดังนั้นใครที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยถ้าหากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์เรื่องโซเชียลทั้งหลายนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องเดินทางเยอะๆเดินทางไกลไปต่างประเทศเนี่ยอันเนี้ยจะกลายเป็นราศีที่โหติดอันดับดวงก้าวหน้าดวงเฮงเลย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเงินก็เหมือนกันพระราหูเนี่ยหมายถึงเรื่องของโชคการได้อะไรมาแบบไม่คาดฝันก็เป็นราศีที่มีโอกาสติดอันดับคนมีโชคในปี2568นี้ด้วยแต่ว่าแน่นอนมันก็จะมีบางเรื่องที่ต้องเตือนกันนะ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของความรักเนี่ยก็จะเหมือนกับได้เจอคนที่ไม่ค่อยสมดุลกับเราอ่ะ
ก็ถือว่าต้องเป็นปีที่ดูแลตัวเองสักนิดหนึ่ง
คือต้องบอกว่าคนที่แบบพระราหูเข้าเนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีอุปกรณ์ที่เป็นแกดเจิตทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
อยู่ติดตัวไว้เยอะหน่อย เพราะว่าพระราหูเนี่ยหมายถึงเรื่องของความทันสมัยหมายถึงเรื่องของสิ่งที่แบบช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของเรา
เอาเป็นว่าราศีสิงห์นะคะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก้อยกับพี่หมอช้างยืนอยู่หน้า Dot Life นะคะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีแกดเจิตอะไรที่น่าสนใจบ้าง
คือคนชอบคิดว่าเรื่องแกดเจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวเรา
ค่ะแบบไอทียุ่งยาก
โหต้องแบบ เรียนจบอะไรมาวุ่นวายคือผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอุปกรณ์เราเนี่ยเขาเรียกว่า IoT นะมันอยู่รอบตัวเรา
อ่ะจริงเยอะแยะไปหมด
และราศีสิงห์เนี่ยในปี68เรามีเตือนเรื่องสุขภาพนะ
ค่ะ
มีอันหนึ่งที่แบบสำคัญนะก็คือพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยเห็นไหม
เอาจริงๆพวกไรฝุ่นน่ะสำคัญมากสำหรับสุขภาพร่างกายเราที่ไม่ดีเกิดจากสิ่งนี้เยอะมากเนาะ
ใช่ ใช่
แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วคือ item เนี่ยเยอะมากๆแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะสำหรับใครที่มีบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะคะทุกคนเนี่ยนะคะจะสามารถได้รับเครดิตเงินคืนหรือว่าได้รับบัตรของขวัญเนี่ยสูงสุด 17% ค่ะพี่หมอ
โอ้โหสุดยอด
และที่สำคัญผ่อนชำระ 0% สูงสุดคือ 10 เดือนไปเลยแล้วก็ยังได้รับบัตรกำนัลมูลค่า 500 บาทอีกด้วยค่ะเมื่อช็อปครบตามเงื่อนไขและความพิเศษนะคะสำหรับสมาชิก The One Exclusive นะคะรับเพิ่มไปเลย 3,000 point ค่ะเมื่อช็อปสะสมตลอดแคมเปญนะคะถึง 150,000 บาทเข้าไปก็คือง่ายมากๆค่ะเพียงแจ้งสถานะ The One Exclusive นะคะแล้วก็แสดงใบเสร็จที่จุดแรกของสมนาคุณได้เลยค่ะ
คุ้มจริงๆนะ
คุ้มมาก
มาช้อปปิ้งในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นวันไหว้วันจ่ายวันเที่ยวเรียกว่าได้ทั้งความเฮงความปังแล้วก็ได้ส่วนลดดีๆไปด้วยนะ
ใช่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะคะมากันได้เลย ผ่านไปอีก 4 ราศีแล้วค่ะ เอาเป็นว่าอีก 4 ราศีข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ4ราศีสุดท้ายพี่หมอ
คือต้องบอกว่า EP หน้าเนี่ยนะครับเราจะมีราศีที่เรียกว่าทั้งในเรื่องของการเงินดีการงานก้าวหน้ามีโอกาสสละโสด
อุ้ย
จังหวะดวงดาวโชคลาภก็มีข่าวดี เรียกว่ามีเรื่องราวดีๆหลายอย่างรออยู่นะครับใน EP หน้าเนี่ยห้ามพลาดเป็นอันขาดครับ
เอาเป็นว่าอีก 4 ราศีเจอกันนะคะ EP หน้าเจอกันค่ะ